กลัวหนูสับสนในบทเรียน โอ้ยังต้องระมัดระวังนะ
อ่า โอ้ยบ่ได้บอกหยังล่ะ <laughs> มันมีเด็กน้อยประถมมันถ้าได้เปิดเรียนเนาะ
เออ
บางคนน้องอยู่อนุบาลนี่กะ บ่
มาเบิ่งนำบ่
บ่ บ่ทันอยากมาจังซี่นะก็มาน้อย
โอ้
ธรรมดาเด็กเยอะอยู่
อ๋อ แม่นอยู่คือส่งหน่อยๆนะนะ
อ่า เพราะว่าซุมเอ่ยมันทันได้เปิดเด้ค่ะไปดูแลกันพ่อแม่ก็สิพา
อืม
ไปเลาะไปเที่ยว
อืม
หนูคิดไว้เด้อว่าจะซื้ออะไรเด้อ แต่เราจะ
ไลตุด
เราจะอยู่ในนั้นไม่นานเพราะว่าน้าแฝดต้องไปโรงเรียน
นัดเก้าโมงครึ่ง
โอ้โอ้ยไปเฮ็ดนัด เฮ็ดงาน กลางแจ้งสวยแท้
ถ่ายรูปซื่อๆ ถ่ายรูปแล้วก็ไปทำความสะอาดสายสั้นไผสายสั้นมันซื่อ
ขยะนั่น อยู่ใต้อัน อันนั้นน่ะเอาออกแล้วบ่
ใช่
ลงใหม่อันหน้าห้อง อนุบาลสาม
เอาออกแล้วมั้ง
บ่
บ่จักแล้วบ่ได้ไปทางพู้น
อันแรกก็ไปเบิ่งอันนั้นแล้ว
อยู่ทางพี่
ขยะขยะเยอะเด็กน้อยมัน บอบบางแล้วแถวนั้น
อ๋อ
ขยะเป็นขยะอะไรไปเบิ่งซอยเขา
เห็นแต่ใหม่ๆได้เด็กน้อย
อันแรกไม่ใหม่กับพวกเก็บมันมีขยะนะ ชุดเจ้าเราไปเบิ่งซอยเลย
บ่เมื่อย เบิ่งแต่ของเจ้าของก็พอแรงแล้วยาย
อหย่างน้อนี่
มาถ่ายรถซูซูกิเจ้าของ
จะขายบ่
นั่นบ่
ใช่ว่าจะเจ้าของพัก
ความมักเออเจ้าของคักเจ้าของมัก
สไตล์
คนเรามันก็แบบนี้ล่ะ แต่วัฒนาเนี่ยก็ภูมิใจในวิดีโอเจ้าของไลฟ์สด
แม่
<laughs>
เอาโทรศัพท์ไปยิ้มไปบ่
อืม
มีความสุขนำ เทคโนโลยี
มีความสุขนำเบอร์โทรศัพท์เออเว้านำเมียแม่น
เว้านำเมียนำลูกบ่ม่วน อ่า
เว้านำเมียนำลูกหั้นตึงหั้นนะ
แม่นย้านแต่บ่ได้เป็นผู้นำเนาะ เงินเดือนบ่ได้เป็นผู้นำเด้อ
<laughs> จักไผสิให้เป็นผู้นำ
เอ้ย
บ่ได้เลือก
พอละยงแล้ว
อืม ถึงใส่ว่าแม่นเส้นเอ็นโอ๊ยก็เลยว่า
ถ้าเมียบ่มีเงินเดือนคือสิถิ้มไร้ชาติแล้ว
<laughs> พิมพ์ไร้สาระ
อ่า นิสัยคือเลานั่น
เออ เออเราบ่ทิมดอก
พิมพ์เบิ่งสันดานแล้ว
เราใน เอฟ ซี ตัวยงเนี่ยนี่ค่ะคอยโพสต์ในอันเฟซบุ๊กเนี่ยนะเออนั่นนะ
เออให้เราฟังให้เราฟังจนจบพุ่นแล้วสิได้ฮู้โตแล้ว
เราได้เบิ่งผู้แหลกเลย
เออ
คนไลค์พร้อม
ได้กินข้าวเย็นหน่อยหนึงก็สิตายเขา
บ่
สิกินแต่ข้าวอุ่นทุกคาบเป็นบ้า ข้าวแลงก็ต้องกินแต่ข้าวเย็นกัน
เอออันนี้แม่ดูว่าวะ หาดฟ้าทรงหลัวๆเนาะแต่บ่มีเมฆ ลมแห้งบ่ มันเช้าก็เย็นๆอยู่เด้ไปริมโขง
เปลี่ยนอันนั้นเนาะเปลี่ยนนั่น เอามือหนึงก็ยังว่างูสิงน่ะ แล่นลวดลวดไปอันมื้อนั้นแม่ไปรับฟิลเตอร์เนาะ
เออ เออ
แล่นลวดลวดไปผ่านไปแล้วบัดลบมาแม่ลบเอาอันฟิลเตอร์บ่มานำมื้อนั้น
เออ เออ
ลบมา งูสิงอะถูกเหยียบถูกเหยียบยังบิดละเงาละเงาอยู่
โอ้ย โอ้ย
สงสัยมีผู้จับไปบัดนี้ว่ามันบิดๆอยู่นะแม่เอาของมาเก็บเนาะ <coughs> มื้อนั้นแม่ซื้อ
เออ เออ เออเออ
เอาแม่ไปซื้อไก่ ให้เขาสับให้แล้วมันอันนั้น
เออ
ย้านมันอันหยังก็ย้านมันละลายนะ
เออ
ก็เลยฟ้าวมาไว้ไปรับเพิ่น
เออ
เอามารถบัดลบมาว่าสิเอาฟิลเตอร์ไปเบิ่งเหียล่ะ งูสิงเหียคือมัน มันต่อกันได้บ่วะ หรือว่าคนหยิบไป โตไงนี่โอ้
กามันขาบไปกินเนาะ
โอ้ยบ่แม่นโตไงหนึ่งกาสามสิบโตก็เอาบ่ขึ้น
บ่
เออ แล่นหลวดหลวดหลวดไป
เขาสิเอาทั้งเบิดหรือเขาสิเอาสิบใบเศร้าใบ
ไม่ให้หมดเลยเพราะว่าข้อยบ่ได้เอาหลายเลย
บ่ โอนให้ข้อยซ้ำใดก็เดียว
สี่บ่ได้
โอ้ย
เออ
เขาก็พกไปของเขาเนาะ
เออ ก็เว้า มอไซค์
แต่มันยังมีลูกหน่อยภาคทรงเนอร์เซอรี่ด้วยนะ ตรงขามเนินเฮาได้น่ะ
เด็กน้อยบ้านปากแซง
มาจากเมือง
อันก็มีนางนี่เด็กน้อยบ้านแดงนักเรียนแม่เนาะ
ว่า
บ่จบมสองมหนึ่งบ่จบระวังเขาอันนี้
เออ เป็นหยัง
มาเฮ็ดดากแอ่นอยู่ทางหน้านี่เด้
เออ
บ่ย้านถูกชนเสียวสารอ้อ
เอียงก็
อันตรายแรง
เสียวสัง
เสียวดากแรง แม่บ่ลงเด้อ
เนี่ย
เจ้าไปจอดทางนั้นเจ้าก็ลงไปแม่อยู่ในรถค่ะ
เออ
เออให้พี่ อัน
บ่ลงจั่งใดข้อยสิดับรถ
เออดับก็บ่เป็นหยังก็ลง เออดับลง เอาลง ไปลงไป